คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนอายุ เจ็ดสิบ แล้ว ยังเดินได้แข็งแรงขึ้นบันไดได้คล่องแคล่ว แต่บางคนอายุ หกสิบ กว่าแล้ว เดินได้ไม่กี่ก้าวก็เหนื่อยขาอ่อนแรง ต้องพึ่งไม้เท้าคำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนี้ และที่สำคัญขาของเรามันจะบอกอะไรเกี่ยวกับอายุขัยได้จริงหรือเปล่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แบบละเอียด เพราะเรื่องของขานี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินหรือยืนเฉยๆนะครับ มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพ โดยรวมของเราทั้งหมด และที่น่าแปลกใจก็คือแพทย์หลายท่านบอกว่าความแข็งแรงของขาสามารถทำนายอายุขัยของเราไอ ดอจริงๆด้วย ผมอยากให้คุณลองนึกภาพดูนะครับ ร่างกายของเราเปรียบเหมือนบ้าน หลังหนึ่งขาของเราก็เหมือนเสาเข็มที่ค้ำจุนบ้านทั้งหลังถ้าเสาเข็มแข็งแรงบ้านก็มั่นคงแต่ถ้าเสาเข็มเริ่มทรุดโทรมบ้านก็เริ่มไม่มั่นคงไปด้วย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราจริงๆ เมื่อขาเริ่มอ่อนแรงลงมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกล้ามเนื้อขาเท่านั้น แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าร่างกายของเรา โดยรวมกำลังอ่อนแอลงระบบต่างๆ เริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่ และนั่นก็ส่งผลต่ออายุขัยของเราโดยตรง ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมขาถึงสำคัญกับการมีชีวิตยืนยาวขนาดนี้ และที่สำคัญเราจะมาดูกันว่า เราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อรักษาความแข็งแรงของขา เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและยืนยาวมากขึ้น ผมรับรองได้เลยว่า หลังจากดูวิดีโอนี้จบคุณจะมองขาของตัวเองในมุมใหม่ และคุณจะรู้ว่าควรทำอะไร เพื่อดูแลขาให้แข็งแรงตลอดไป มาเริ่มกันเลยนะครับที่เรื่องแรกนั่นก็คือขาคือศูนย์กลางของการเคลื่อนไหว และความเป็นอิสระของเราคุณลองคิดดูสิครับว่าในชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างตื่นนอนตอนเช้า ต้องลุกจากเตียงเดินไปห้องน้ำลงบันไดออกไปซื้อของที่ตลาดเดินเล่นในสวนหรือแม้แต่การยืนทำอาหารทุกกิจกรรมเหล่านี้ ต้องใช้ขาทั้งนั้น และเมื่อขาเริ่มอ่อนแรงสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนก็คือ เราเริ่มทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ลำบากขึ้น เราเริ่มเดินน้อยลงออกนอกบ้านน้อยลง และค่อยๆ กลายเป็นคนที่นั่งอยู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรอันตราย เมื่อเราเคลื่อนไหวน้อยลงกล้ามเนื้อก็จะลีบไปมากขึ้น และเมื่อกล้ามเนื้อลีบไปเราก็ยิ่งเคลื่อนไหวได้ยากขึ้น มันเป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ และยิ่งหมุนไปเท่าไหร่สุขภาพของเราก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น คนที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมัก จะมีปัญหาสุขภาพตามมามากมาย เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคกระดูกพรุนและอื่นๆอีกมากมาย การที่เรารักษาความแข็งแรงของขาไว้ได้ก็เท่ากับว่าเรากำลังรักษาความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตของเราเอาไว้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใครแอ และนั่นคือหนึ่งในกุญแจสำคัญของการมีชีวิตที่มีความสุขในวัยชรา สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือการศึกษาวิจัยหลายชิ้น พบว่าคนที่มีความแข็งแรงของขาดีมัก จะมีอายุยืนกว่าคนที่ขาอ่อนแรง ไม่ใช่แค่เพราะว่าพวกเขาเคลื่อนไหวได้มากกว่าเท่านั้น แต่ยังเพราะว่าความแข็งแรงของขาสะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมของร่างกายกล้ามเนื้อขาเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มใหญ่ที่สุดในร่างกาย และการที่กล้ามเนื้อเหล่านี้แข็งแรงได้ก็หมายความว่าร่างกายของเรายังสามารถสร้างและบำรุงรักษากล้ามเนื้อได้ดี ซึ่งนั่นก็บอกถึงการทำงานของฮอร์โมนระบบเผาผลาญอาหาร และระบบต่างๆในร่างกายที่ยังทำงานได้ดี มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้คุณรู้มากๆเลยนะครับนั่นก็คือกล้ามเนื้อขาไม่ได้เป็นแค่เนื้อที่ใช้เดินหรือวิ่งเท่านั้นแต่มันยังเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเวลาที่เราใช้ขาเช่นเดินขึ้นบันไดหรือออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาจะดูดซับน้ำตาลจากเลือดไปใช้เป็นพลังงานนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่มีกล้ามเนื้อขามากและใช้ขาเป็นประจำมักจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่าคนที่นั่งนิ่งๆและมีกล้ามเนื้อขาน้อยสำหรับคนที่มีอายุมากแล้วโรคเบาหวานเป็นปัญหาใหญ่มากและการรักษาความแข็งแรงของขาเป็นหาก หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันหรือควบคุมโรคนี้ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องสมดุลและการป้องกันการล้มซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนวัย หกสิบ ขึ้นไปคุณรู้ไหมครับว่าการล้มเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้คนสูงอายุได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงและหลายคนก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมหลังจากล้มบางคนล้มแล้วกระดูกหักโดยเฉพาะกระดูกสะโพกและหลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงต้องนอนอยู่กับเตียงไม่สามารถดูแลตัวเองได้และต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา สาเหตุหลักของการล้มก็คือขาที่อ่อนแรงและการทรงตัวที่ไม่ดีเมื่อกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเราจะไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ดีเท่าที่ควรโดยเฉพาะเมื่อเราเดินบนพื้นที่ไม่เรียบหรือต้องหลบสิ่งกีดขวางการมีขาที่แข็งแรงจะช่วยให้เราสามารถทรงตัวได้ดีและถ้าเราสะดุดหรือเกือบจะล้มกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงจะช่วยให้เราสามารถรับน้ำหนักและควบคุมร่างกายกลับมาได้ทันท่วงทีป้องกันไม่ให้เราล้มลงไป นอกจากนี้ความแข็งแรงของขายังเกี่ยวข้องกับกระดูกด้วย เมื่อเราใช้ขาและออกแรงกับกล้ามเนื้อมันจะส่งสัญญาณให้กระดูกแข็งแรงขึ้นด้วยนี่คือหลักการของร่างกายที่ว่าถ้าเราไม่ใช้มันมันก็จะลีบไปแต่ถ้าเราใช้มันมันก็จะแข็งแรงขึ้นคนที่เดินและเคลื่อนไหวเป็นประจำจะมีกระดูกที่แข็งแรงกว่าคนที่นั่งนิ่งๆและนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแพทย์แนะนำให้คนสูงอายุออกกำลังกายแบบมีน้ำหนักกระทบเช่นการเดินการขึ้นบันไดเพื่อรักษาความแข็งแรงของกระดูก ผมเคยเห็นตัวอย่างของคนสองคนที่อายุเท่ากันคนหนึ่งชอบออกกำลังกายเดินเล่นทุกวันทำกิจกรรมต่างๆอีกคนหนึ่งชอบ นั่งดูทีวีอยู่บ้านตลอดเวลาเมื่อเวลาผ่านไปสักสิบปีความแตกต่างระหว่างสองคนนี้ชัดเจนมากคนที่ออกกำลังกายยังเดินได้แข็งแรงมีท่าทางที่ตั้งตัวตรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เอง ส่วนอีกคนเดินได้ช้ามากต้องใช้ไม้เท้าและมีปัญหาสุขภาพมากมายนี่คือความแตกต่างที่เกิดจากการเลือกที่จะดูแลหรือไม่ดูแลขาของเรา ทีนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงนั่นก็คือขาของเราเชื่อมโยงกับสมองด้วยคุณรู้ไหมครับว่าการเดินและการใช้ขาเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมและอัลไซเมอร์ได้เมื่อเราเดินมันจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้นและนั่นก็ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นนอกจากนี้การเคลื่อนไหวยังกระตุ้นให้ร่างกายสร้างสารเคมีที่เรียกว่า บี ดี เอ็น เอฟ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์สมองและส่งเสริมการสร้างเซลล์สมองใหม่ การศึกษาวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนที่มีกล้ามเนื้อขาแข็งแรงมัก จะมีความจำและสมรรถภาพทางสมองที่ดีกว่าคนที่กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันบอกเราว่าการดูแลสุขภาพไม่ได้แยกเป็นส่วนๆทุกอย่างเชื่อมโยงกันการที่เราดูแลขาก็คือการดูแลสมองด้วยและนั่นก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและอายุขัยของเราคนที่สมองยังแจ่มใสจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพสามารถดูแลตัวเองได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้ มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเน้นอีกครั้งก็คือกล้ามเนื้อขาไม่ได้มีแค่หน้าที่ในการเดินหรือยืนเท่านั้นมันยังเป็นแหล่งเก็บโปรตีนสำรองของร่างกายด้วยเมื่อเราเจ็บป่วยร่างกายต้องการโปรตีนในการซ่อมแซมและต่อสู้กับโรคและร่างกายจะไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อมาใช้คนที่มีกล้ามเนื้อมากจะมีโปรตีนสำรองมากทำให้ร่างกายสามารถต่อสู้กับโรคได้ดีกว่าและฟื้นตัวเร็วกว่าส่วนคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยเมื่อเจ็บป่วยจะฟื้นช้ามากและมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะแทรกซ้อนมากกว่า นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมแพทย์และนักวิจัยจึงมองว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพที่สำคัญมากมีแม้แต่การทดสอบง่ายๆที่เรียกว่าการทดสอบการลุกจากเก้าอี้ซึ่งแพทย์จะให้คุณลุกจากเก้าอี้และนั่งลงซ้ำๆห้าครั้งแล้วจับเวลาถ้าคุณทำได้เร็วแสดงว่าขาของคุณยังแข็งแรงดีแต่ถ้าทำได้ช้าหรือทำไม่ได้เลย มันเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพในอนาคตและควรเริ่มดูแลขาของคุณอย่างจริงจัง ตอนนี้คุณคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมขาถึงสำคัญกับอายุขัยของเราขนาดนี้แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเรายังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากที่จะคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจและระบบหมุนเวียนโลหิตซึ่งเชื่อมโยงกับขาของเราอย่างแยกไม่ออกเลย หัวใจและขาของเราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดคุณอาจจะแปลกใจว่าทำไมขาถึงเกี่ยวข้องกับหัวใจ แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกันมากเมื่อเราเคลื่อนไหวขาโดยเฉพาะการเดินกล้ามเนื้อขาจะหดและคลายตัวการหดและคลายตัวนี้จะช่วยบีบหลอดเลือดดำในขาทำให้เลือดไหลกลับไปยังหัวใจได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อขาจึงเปรียบเสมือนหัวใจที่สองช่วยสูบฉีดเลือดกลับไปยังหัวใจถ้าเราไม่ค่อยเคลื่อนไหวขาเลือดจะไหลเวียนได้ไม่ดีอาจจะมีการคั่งของเลือดที่ขาทำให้ขาบวมหรือแม้แต่เกิดลิ่มเลือดซึ่งเป็นอันตรายมาก การออกกำลังกายโดยการใช้ขาเช่นการเดินการขึ้นบันไดหรือการปั่นจักรยานจะช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นเพราะเมื่อเราออกกำลังกายหัวใจต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อที่กำลังทำงานและนั่นก็เปรียบเสมือนการออกกำลังกายสำหรับหัวใจด้วยหัวใจที่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำจะแข็งแรงสูบฉีดเลือดได้มีประสิทธิภาพและมีความเสี่ยงของโรคหัวใจน้อยลงคนที่เดินหรือออกกำลังกายเป็นประจำมักจะมีความดันโลหิตที่ดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายและมีความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดน้อยกว่ามาก ที่น่าสนใจก็คือการศึกษาวิจัยพบว่าคนที่เดินเป็นประจำแม้แค่ สามสิบ นาทีต่อวันสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจลงได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่ตัวเลขเล็กๆนะครับมันคือความแตกต่างระหว่างการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีกับการมีปัญหาสุขภาพร้ายแรงและที่สำคัญการเดินไม่ได้ยากไม่ต้องไปฟิตเนสไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ราคาแพงแค่เดินออกไปข้างนอกหรือแม้แต่เดินในบ้านก็ได้ประโยชน์แล้ว นอกจากเรื่องหัวใจแล้วขายังเกี่ยวข้องกับระบบหายใจด้วยเมื่อเราเดินหรือเคลื่อนไหวปอดของเราต้องทำงานมากขึ้น เพื่อจ่ายออกซิเจนให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานการที่ปอดได้ทำงานอย่างเต็มที่เป็นประจำจะช่วยให้ปอดแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำจะหายใจได้ลึกกว่า และมีปริมาณอากาศในปอดมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายนี่หมายความว่าร่างกายจะได้รับออกซิเจนมากขึ้น และทุกอวัยวะในร่างกายจะทำงานได้ดีขึ้น ผมอยากให้คุณลองนึกถึงร่างกายของเราเหมือนเครื่องจักรที่ประกอบด้วยชิ้นส่วนมากมายทุกชิ้นส่วนทำงานร่วมกันและถ้าชิ้นส่วนหนึ่งเริ่มมีปัญหามันจะส่งผลต่อชิ้นส่วนอื่นๆ ด้วยขาของเราก็เหมือนกันมันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว แต่มันเชื่อมโยงกับทุกระบบในร่างกายการที่เรารักษาความแข็งแรงของขาไว้ได้ก็เท่ากับว่าเรากำลังดูแลสุขภาพโดยรวมของเราด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่มีอายุมากแล้ว นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการออกกำลังกายโดยการเดินหรือเคลื่อนไหวขาสามารถช่วยให้นอนหลับดีขึ้นได้คนที่เคลื่อนไหวเป็นประจำมักจะนอนหลับได้ลึกกว่าและตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นกว่าคนที่นั่งนิ่งๆตลอดวันการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสุขภาพเพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองและสร้างพลังงานสำหรับวันใหม่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหรือนอนไม่ลึกการเริ่มเดินหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาแต่สิ่งสำคัญคือไม่ควรออกกำลังกายหนักเกินไปก่อนนอนควรออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือบ่ายเพื่อให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับในตอนกลางคืน ตอนนี้ผมอยากพูดถึงเรื่องที่หลายคนมักจะมองข้ามนั่นก็คือผลกระทบทางจิตใจและอารมณ์ของการมีขาที่แข็งแรงคุณรู้ไหมครับว่าการที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและทำในสิ่งที่เราอยากทำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครมันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราอย่างมากคนที่เคลื่อนไหวได้ดีมักจะมีความมั่นใจในตัวเองมากกว่ารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจ การออกกำลังกายโดยเฉพาะการเดินกลางแจ้งยังช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลและอาการซึมเศร้าได้อีกด้วยเมื่อเราออกกำลังกายร่างกายจะหลั่งสารเอนดอร์ฟินซึ่งเป็นสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีและมีความสุขนอกจากนี้การได้ออกไปเดินข้างนอกสัมผัสกับธรรมชาติแสงแดดอากาศบริสุทธิ์ก็ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและสดชื่นขึ้นคนที่เดินเป็นประจำมักจะมองโลกในแง่บวกมากกว่ามีพลังงานที่ดีและมีความสุขกับชีวิตมากกว่า ผมเคยพูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งที่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีท่านบอกว่าท่านเดินเล่นทุกเช้าประมาณ สี่สิบห้า นาทีและท่านรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ท่านมีชีวิตที่มีความสุขท่านบอกว่าถ้าวันไหนไม่ได้เดินท่านจะรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเหมือนขาดอะไรไปแล้ววันนั้นอารมณ์จะไม่ค่อยดีแต่ถ้าได้เดินท่านจะรู้สึกสดชื่นมีพลังและพร้อมที่จะเผชิญกับทุกอย่างในวันนั้นนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการดูแลขาไม่ได้เป็นแค่เรื่องของร่างกายแต่มันเป็นเรื่องของจิตใจด้วย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มดูแลขาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณเริ่มเคลื่อนไหว และดูแลขาของคุณตั้งแต่วันนี้คุณจะเห็นผลได้กล้ามเนื้อของเราสามารถแข็งแรงขึ้นได้ในทุกวัยแม้แต่คนที่อายุ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ปียังสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าออกกำลังกายอย่างเหมาะสมการศึกษาวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าคนสูงอายุที่เริ่มออกกำลังกายแม้จะเริ่มช้าก็ยังได้ประโยชน์มากมายทั้งความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการทรงตัวที่ดีขึ้นและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งที่ผมอยากย้ำก็คือคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักหรือทำอะไรที่มันยากเกินไปเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่นเดินช้าๆสักสิบหรือสิบห้านาทีถ้าทำได้ทุกวันคุณจะเริ่มรู้สึกว่าขาของคุณแข็งแรงขึ้นและเมื่อเวลาผ่านไปคุณสามารถเดินได้นานขึ้นเร็วขึ้นหรือเพิ่มความท้าทายด้วยการขึ้นบันไดหรือเดินขึ้นเนินสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอการทำเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอดีกว่าการทำมากแต่เป็นครั้งคราว นอกจากการเดินแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของขาได้เช่นการลุกนั่งจากเก้าอี้คุณสามารถฝึกได้โดยการนั่งบนเก้าอี้แล้วลุกขึ้นยืนและนั่งลงซ้ำๆเริ่มจากห้าครั้งแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อคุณแข็งแรงขึ้นการยืนบนขาข้างเดียวก็เป็นการฝึกสมดุลที่ดีคุณสามารถยืนเกาะขอบโต๊ะหรือผนังแล้วยกขาข้างหนึ่งขึ้นยืนบนขาข้างเดียวสักสิบหรือยี่สิบวินาทีแล้วสลับข้างการฝึกแบบนี้จะช่วยให้สมดุลดีขึ้นและลดความเสี่ยงของการล้ม การยืดเหยียดขายังเป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่ออายุมากขึ้นเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อมักจะตึงขึ้นการยืดเหยียดเบาๆทุกวันจะช่วยให้ขามีความยืดหยุ่นเคลื่อนไหวได้สะดวก และลดความเจ็บปวดคุณสามารถยืดเหยียดได้ง่ายๆเช่นนั่งบนเก้าอี้แล้วเหยียดขาออกไปข้างหน้างอเท้าขึ้นและลงหรือยืนแล้วจับเท้าดึงขึ้นไปทางหลังเพื่อยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าขาการยืดเหยียดแต่ละท่าควรค้างไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีและไม่ควรเกร็งหรือดึงจนเกินไปจนเจ็บควรรู้สึกตึงเล็กน้อยแต่สบาย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการดูแลขาก็คือการรับประทานอาหารที่ถูกต้องกล้ามเนื้อต้องการโปรตีนในการซ่อมแซมและสร้างเส้นใยกล้ามเนื้อใหม่คนที่มีอายุมากแล้วควรรับประทานโปรตีนให้เพียงพอแหล่งโปรตีนที่ดีได้แก่เนื้อสัตว์ปลาไข่ถั่วนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมนอกจากนี้ยังควรรับประทานผักและผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อกล้ามเนื้อและกระดูกเช่นแคลเซียมวิตามินดีและแมกนีเซียมการดื่มน้ำให้เพียงพอก็สำคัญเช่นกันเพราะกล้ามเนื้อต้องการน้ำในการทำงาน บางคนอาจจะกังวลว่าการออกกำลังกายจะทำให้ปวดหรือบาดเจ็บสิ่งสำคัญคือต้องเริ่มจากระดับที่เหมาะสมกับตัวเองและค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละน้อยไม่ควรพยายามทำอะไรที่มันหนักเกินไปทันทีถ้ารู้สึกปวดผิดปกติควรหยุดพักและปรึกษาแพทย์การออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่ควรทำให้เกิดอาการปวดรุนแรงอาจจะรู้สึกเมื่อยเล็กน้อยหลังจากออกกำลังกายเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าปวดมากหรือปวดนานควรพักและตรวจสอบว่าทำอะไรผิดพลาดหรือไม่ สำหรับคนที่มีปัญหาข้อเข่าหรือสะโพกการออกกำลังกายในน้ำเป็นทางเลือกที่ดีมาก เพราะน้ำจะช่วยพยุงน้ำหนักทำให้ข้อต่อไม่ต้องรับแรงกระแทกมาก แต่ก็ยังได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อได้เต็มที่การว่ายน้ำหรือการเดินในน้ำเป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับคนสูงอายุที่มีปัญหาข้อต่อนอกจากนี้ยังมีการออกกำลังกายแบบอื่นๆ เช่นโยคะหรือไทเก๊กที่เน้นความยืดหยุ่นการทรงตัวและความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออย่างอ่อนโยนเหมาะสำหรับคนทุกวัย สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้คือขาของเราเป็นรากฐานของชีวิต มันพาเราไปในที่ต่างๆ ให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำ และมันเชื่อมโยงกับสุขภาพของเราทุกด้านการที่เรารักษาความแข็งแรงของขาไว้ได้ก็เท่ากับว่า เรากำลังลงทุนในอนาคตของเราในคุณภาพชีวิต ในความเป็นอิสระ และในอายุขัยที่ยืนยาวคำถามที่ว่าขากำหนดอายุขัยจริงหรือคำตอบคือใช่แต่ไม่ใช่แค่ขาเท่านั้น มันคือทุกอย่างที่เชื่อมโยงกับขาทั้งกล้ามเนื้อกระดูกหัวใจสมองจิตใจ และการใช้ชีวิต การเริ่มดูแลขาของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่คุณจะมอบให้กับตัวเอง และคนที่คุณรักคุณจะได้มีชีวิตที่มีคุณภาพ สามารถทำในสิ่งที่คุณรักได้ไม่ต้องเป็นภาระของใคร และที่สำคัญ คุณจะมีความสุข และมีสุขภาพที่ดีไปจนถึงวันสุดท้ายจำไว้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆที่ทำอย่างสม่ำเสมอสามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงในชีวิตของเราได้อย่ามองข้ามพลังของก้าวเล็กๆที่คุณเดินไปทุกวันมันคือก้าวที่นำคุณไปสู่ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข ผมอยากให้คุณลองคิดดูว่าสิบปีข้างหน้าคุณอยากเป็นยังไงคุณอยากเดินเล่นกับหลานได้ไหมคุณอยากไปเที่ยวที่ต่างๆได้ไหมคุณอยากดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครไหมถ้าคำตอบคือใช่งั้นคุณต้องเริ่มดูแลขาของคุณตั้งแต่ตอนนี้เพราะอนาคตของคุณเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณทำวันนี้ทุกก้าวที่คุณเดินทุกครั้งที่คุณลุกจากเก้าอี้ทุกครั้งที่คุณขึ้นบันไดมันคือการลงทุนในอนาคตของคุณ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้คุณเห็นความสำคัญของขาและเข้าใจว่าทำไมมันถึงเชื่อมโยงกับอายุขัยของเราขนาดนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับและถ้าคุณอยากได้เนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองแบบนี้อีกกดติดตามช่องของเราด้วยครับผมอยากรู้มากๆเลยว่าคุณมีวิธีการดูแลขาของคุณอย่างไรหรือคุณมีประสบการณ์อะไรที่อยากแชร์เขียนมาบอกกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะเราทุกคนสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อความหนึ่งไว้ให้คุณครับอายุมากหรือน้อยไม่สำคัญเท่ากับว่า เรามีสุขภาพและความสุขแค่ไหนการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องยากแต่มันต้องการความตั้งใจและความสม่ำเสมอเริ่มจากวันนี้เริ่มจากสิ่งเล็กๆและคุณจะเห็นว่ามันสร้างความแตกต่างได้มากแค่ไหนดูแลตัวเองนะครับเพราะคุณสมควรได้มีชีวิตที่ดีที่สุดในทุกช่วงอายุขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขเสมอครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ